จังหวัดร้อยเอ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข ส่งมอบกายอุปกรณ์ผู้พิการจังหวัดร้อยเอ็ด เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา ห้องประดับฟ้า โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานในพิธีส่งมอบกายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการภายใต้โครงการจัดหากายอุปกรณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในงานมีนายอนุชา สะสมทรัพย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายอนุรักษ์ จุรีมาศ สส.ร้อยเอ็ด เขต 1 นางสาวสุกัญญา ประจวบเหมาะ ประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมผู้แทนภาคีเครือข่ายและประชาชนร่วมเป็นสักขีพยานจำนวนมาก นายอนุกูล ปิดแก้ว ปลัดกระทรวงพม.เปิดเผยว่าปัจจุบันประเทศไทยมีผู้พิการที่ได้รับการออกบัตรแล้วกว่า 2.26 ล้านคน ส่วนใหญ่มีความพิการด้านการเคลื่อนไหว การได้ยินและการมองเห็น ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นปีละไม่ต่ำกว่า 100,000 คน การจัดหากายอุปกรณ์ที่เหมาะสมจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อส่งเสริมให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรี กระทรวงพม.ได้จัดทำโครงการจัดหากายอุปกรณ์จำนวน 72,000 ชุด โดยเป็นหนึ่งใน 10 โครงการเฉลิมพระเกียรติ และได้ดำเนินการส่งมอบแล้ว 60,265 ชุด หรือร้อยละ 83.70 ข้อมูลณวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 คาดว่าจะดำเนินการครบภายในเดือนกันยายนนี้ สำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดมีคำขอรับกายอุปกรณ์รวมทั้งสิ้น 1,822 ชุด ขณะนี้ส่งมอบไปแล้ว 1,762 ชุด และในพิธีนี้มีการมอบเพิ่มเติมอีก 34 ชุด แบ่งเป็นรถเข็นนั่งและรถสามล้อโยก 17 ชุด และไม้เท้าขาว 17 ชุด โดยส่วนที่เหลืออีก 26 ชุดจะเร่งดำเนินการส่งมอบให้ครบโดยเร็ว พิธีในครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการผลักดันนโยบายไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงห่วงใยประชาชนอย่างแท้จริง คมกฤษ พวงศรีเคนข่าวภาคจังหวัดร้อยเอ็ด PP News Thailand รายงาน